เป็นไวเยอร์ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ เพื่อนเล่นหลายจะตาย ดีว่ะ ปาไม่ขึ้นสตรีมเล่าขึ้นยัง เออใช่พี่ยังไม่ได้เปิดของเลยสตรีมอยู่เมื่อกี้ เบิ่งสตรีมอยู่บ่ อ๋อกูอยู่ในเกม กูก็อยู่ในเกม34 คน ปาล์มงับสวัสดีครับ <laughs> กูได้ครบเบิดแล้ว เอาเหี้ยเน็ตปิงไอ้สัตว์ ไอ้ผายเหี้ยเด็กกูปิง โอ้ยกูได้ตั้งแต่เปลี่ยนคลื่นแล้ว บ่คือตัวเดมอนบ่คือตูโกกูดอกช่วงทาใดก็บ่ได้จักที กูกดลักกี้การ์ด มาตั้ง เขามึงโซนของโกคนในเกม34 คนอ่ะ28 คนอ่ะ ไอ้เหี้ยคิวเล่นลุงทีราชนครคนโหดอ่ะ คิวเล่นออฟเลนว่ะ ตามไม่มีใครดูสตรีมบ้างแล้วภาษาสตรีมอ่ะ ไม่ได้สตรีมมากี่นาทีแล้ววะ สตรีมในแอปยังจะดีกว่าถ้าสตรีมใน YouTube ไม่ค่อยมีคนดู ไปแล้วกูไปอยู่แล้ว มีคนเฉย ปืนเหี้ยอะไรวะ เอ้ย เจ้ากูพิธี ยาก็ไม่มี ตายก็น่าจะมีคนเนาะเย็ดแม่ มันจะมีคนอะไรตอนวงแดงเฮ้ย ก็ซอยว่าได้เนาะ เขาเรียกว่าวีรบุรุษ จนสุดท้าย จะอยู่ในเดดโซนก็ไม่เคยตายสักรอบ <laughs> ไอ้เหี้ยยาก็ไม่มีแต่เลย คนดูหายไปไหนหมด ไอ้สกบาจุ๊บจุ๊บ กระทะข้างสิทธิ์ล่าสุดไม่นำกลับมาขาย บอกกระทะ ค่าไก่ ของไอ้นั่นอ่ะนั่นยังวะ ไอ้เหี้ย มึงจะมาหลอยกูซื่อๆหน้าเลยเหรอใจเย็นดิเพื่อน ทำไมอย่ามาคำ อยากต่อยคนในใจเธอว่ะ โอ้โหมันเป็นแก๊ง มันไปห้าเลยวะ มึงอยากขับรถอะไอ้เหี้ยอะไรตอนนี้ อ้าวเหี้ยรถหายตัวได้ แก้ว กูเป็นใครเด้กูได้ ยังมันแปลกๆนี่ เตรียมไผ่ยิงหา เหี้ยบนป้อมก็มีไอ้วอลไอ้ดอกก็มีคนโอ้เนาะ เวรกรรม ยิงมาเหอะไอ้79น่ะยิงให้โดนแล้วกัน เราจะอยู่หลังกล้องอ่ะออกมายิงดิเฮ้ยเฮียกูพูดเล่นหยอกหยอกเพื่อนหยอก ไอ้สัตว์เอ้ยโดนหลอยหลังไอ้เหี้ยแป้ โอ้ ปุ๊บปุ๊บไปมาปั๊บเลยไอ้เหี้ย ทำแล้วแต่กูบวกบวกเลย บวกแปดนะ บวกนี่ว่าลบเฮ้ย สอง หันนะเดี๋ยวเลย ใครอยากดูก็ stream ในแอปแล้วกัน คนดูไม่มีสักคน